อืม พี่ต้าห์อู๋เป็น เกือบเป็นทุกสิ่งของในรายการนี้ของรถเหมือนกัน เพราะใครที่ดูรายการนี้ครับคือเรา on stage ด้วยกันมาทุก stage
อืมอืม อืม
ทุก stage เลย
ทุก stage จริงๆ
จริง
ทุก stage จริงๆ
จริง
ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้ว มันมีความเสียใจ ที่เราเราเคยสัญญากันว่า เราจะมาทำ Final Stage
ด้วยกันอืม
ด้วยกัน เราอยากทำมันด้วยกันมากๆ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบด้วยกัน
อืม
อ๋อ
ก็เสียใจที่ที่เขาไม่มีโอกาสได้มาอยู่จุดตรงนี้จุดตรงนี้ไม่ได้โชว์ performance ได้ได้ทำในสิ่งที่เขารัก
อ่า
อืม
เพราะอย่างที่บอกคือเขาไม่ได้มาเรื่องเดบิวต์ได้เดบิวต์หรือไม่เด
อืม
สิ่งที่เขามีความสุขที่สุดคือการที่ได้ perform อยู่บน stage
อืมอืม
แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นได้อยู่ในบรรยากาศที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับเพื่อนๆ ได้กอดกันร้องเพลงกันใน moment สุดท้าย ซึ่งตรงนี้มันมันหายไป
อืม
อืมอืม
มันเหมือนจะมีความสุขแต่มันไม่สุด ครับ แต่ ถามว่าดีใจที่เขาได้ไหมก็ดีใจมันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทุ่มเทกับมันมาก ก็ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากขอบคุณพี่ที่ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะพี่ต้าอู๋เหมือนกันครับ
อย่างเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างด้วยความที่เขาเป็นคนคาดหวังว่า ถ้า final stage เขาจะต้องได้โชว์เพราะว่าเขารอวันนี้มานานแต่อยู่ดีคือความฝันมันก็ต้องหยุดได้แค่ วิดีโอคอลมาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ได้ผมคุยกับพี่เขาว่า พี่เขาเป็นคนคิดมาก ครับเขาจะคิดไปนู่นนี่เขาจะคิดไป หลาย step คิดไปในอนาคตแล้ว ก็สิ่งที่ผมพูดกับพี่เขาก็คือ มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือยอมรับความจริง ว่ามันคือเราเราทำดีที่สุด ก็อยากให้พี่เขาไม่ต้องโทษตัวเอง มันเป็นอุบัติเหตุอะเนาะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
อืม
ก็ ทำในส่วนของพี่ให้เต็มที่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่พี่ทุ่มเทมา มันได้ส่งผ่าน มายังทุกคนอยู่แล้วทุกคนรับรู้ได้ในสิ่งที่พี่พยายามแล้วก็ทุ่มเทมาโดยตลอด
อืม
ก็นั่นแหละคือสิ่งที่พี่จะได้รับก็คือการที่พี่ได้เดบิวต์นั่นเองครับผมก็เต็มที่แล้วครับ ไม่ว่าอยู่จุดไหนก็ สมควรได้
แล้วเรือเราจะไปต่อไหม เรือเราอ่ะ
อะไร เรือ
เรือเราอ่ะคู่เราอ่ะ
คือเอาจริงๆ
ต้าอู่กับออฟโรดน่ะ
เอาจริง ๆ ผมอยากจะบอกทุกคนในวันนี้เลยครับ
ดูทุกคนดูทุกคนบอกว่าอะไร
จริงๆ ผมอยาก ผมอยากจะบอกกับทุกคนในวันนี้คือผมอาจจะ ไม่ได้ออกมาเพื่อแบบ ตั้งแต่แรกคือหมายถึงว่าไม่ได้ สร้าง moment แบบอย่างนั้นอะไม่ได้ตั้งใจคือแต่ว่าผมอะ
ตั้งแต่แรกเออ
เป็นความรู้สึกที่มัน real จริง ๆ
อ่า
ใช่ครับก็บอกแล้วก็บอกตั้งแต่ไลฟ์แรก ๆ ว่าผมกับพี่ต้าอู่คือเหมือนเป็นพี่น้องกัน แล้วก็สนิทกันมากๆ แล้วมีคนถามมาว่าแล้ว รู้สึกเครียดหรือรู้สึกอึดอัดไหมที่คนเอาไป ship กัน
อืม
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อึดอัดเลยนะ ผมรู้สึกว่าการที่เขาไป ship แล้วมันไม่ได้แบบเสียหายอะไร ตัวผมไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วมันเป็นความสุขของเขา มันทำให้ชีวิตเขา keep going ต่อไปได้ แล้วก็ทำให้เรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีแบบให้เขามี positive thinking ผมรู้สึก happy นะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาจินตนาการหรือสิ่งที่เขาคิดอ่ะมันมันทำให้เขามีความสุข
อืมอืมอืม
เรื่องของความสัมพันธ์ยังไงมันก็ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วว่าผมกับพี่เขาสนิทกันมาก
เออเออ
อืม
ใช่ครับ นั่นแหละ แล้วแล้วพี่เขาเป็นอะไรครับ
เตรียมมอบมงไง
อ่ะ
อ่า
อ๋อ
มันตอบเป็นตอบรับไป
ครับก็ก็สุดท้ายแล้ว
มันกดดันมามันกดดันมาพอคนจับให้ ship กันมากๆแล้ว มันก็จะแบบว่าบางคนก็จะดีไซน์เรื่องไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมไม่ได้ไปโฟกัสตรงในเรื่องของตรงนั้นเยอะสุดคือผมมีหน้าที่ทำในสิ่งที่ ผมทำมันมันคือ real ของผมอะ
อืม
ทุกคนรู้ว่าแบบเวลาผมอยู่พี่ต้าอู๋มันคืออย่างนี้ แล้วต่อให้เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ผม การที่มีใครสักคนที่คอย support เราตลอดเวลา การที่มีใครสักคนที่คอย ช่วยเหลือ ให้กำลังใจเราเวลาที่เราท้อแล้วอยู่เคียงข้างกันมาตั้งแต่ stage แรกจนถึง stage สุดท้าย
อืม
ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเป็นแบบโรส
อืม
อืม
มันเป็นความผูกพันที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้อง make มันขึ้นมา
อืม
นั่นคือความ real ที่ผมกับพี่ต้าอู๋มีให้กันจริงๆ
แล้วได้คุยกับพี่ตาอู่มาเรื่องประเด็นเนี้ย
ประเด็นนี้เราคุยกันตลอดครับ แล้วเราก็เห็นด้วยกันว่าสุดท้ายแล้วการ ship ของเรามันทำให้คนอื่นมีความสุขก็อย่างที่ผมบอกไปมัน มันคือสิ่งที่พวกเราทั้งสองคน happy
อืม
ครับ แล้วเราก็ เต็มที่กับมันครับไม่ได้คิดอะไร
ก็พี่พี่สมาร์ทพี่สมาร์ทก็ ก็เป็นเป็นพี่ที่ม่อนนับถือแบบมากๆเพราะว่าเราก็เป็นเป็นพี่น้องที่เรา สนิทกัน
อย่าทำมืออย่างนี้สิลูก
อ๋อ sorry ครับเป็น เป็นพี่น้องที่เราสนิทกันนะครับก็ ทำไมครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออยังไงแล้วพอคนจับมา ship กันจับมาจิ้นกันเรารู้สึกยังไง
อ๋อ อ๋อรู้สึกยังไงผมรู้สึกว่ารู้สึกแบบพี่โอโตละ
เอา
เออรู้สึกว่าพี่โอโตเลย
เอาเอาโอเคโอเคครับโอเค
เออ
อ่ะขยายความหน่อยดิเขาจะได้แบบเข้าใจในสิ่งที่เราอยากพูดบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
เออ เออเพราะว่ามันมีสามสิบห้าคนไงแต่แบบเออเรามาสนิทกับพี่เขาทำไมเราถึงมาเคมีได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีป่ะ อืม
อ๋อก็รู้จักกับพี่สมาร์ทตั้งแต่ Perhaps Love ก็ได้คุยกันแล้วพี่เขาก็เป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งด้วยแล้วเขาก็ถ่ายรูปให้ม่อนตลอดเนี้ยอืมใช่แล้ว ไม่รู้พูดอะไรดีครับ
เขาเขาคอยส่งรอยยิ้มให้เราเป็นกำลังใจใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
เพราะเธอเป็น
เออ
เพลงก็มาว่ะ
<laughs> เขาเขา
ขอบคุณ sound effect
อืมเขาก็เป็นคนที่คอยแบบ อืมก็คอยให้กำลังใจนั่นแหละครับแล้วก็คอย
อืม
คอยปลอบคอยคุยเวลาที่ผมแบบเวลาที่ผมแบบ fail ใช่เพราะว่าแบบเราเราก็ผ่านอะไรกันมาแบบอะไรกันมาด้วยกันด้วยใช่ อืม
ครับ
ประมาณนั้นครับอืม
ประมาณนั้น
อ่ะคนนี้เลยดีกว่าว่า
ปปต
ชาวปตปตปตยังไงคะกับปป
อ่ะจะเรียกเดียวเรียกเดียวๆไม่ได้แล้วเหรอ
ปปต
เออดูเราก็ติดตามเขานะ
ปปต
อืม
ปปตยังไงคะ
ส่องแท็กทุกวันเลย
ครับผมยังไงนะ
ปปต
อืม
เออเรามีพิรุธ
ไม่
เรามีพิรุธ
อ่ะขอคำถามก่อน
อ่าปื้มอ่ะปื้มกับเป็นต่อยังไงคะกับ part เนอร์การดูแลการคอยให้กำลังใจกัน
อ่า ก็จริงๆแล้วคล้ายๆกับออฟโรดเพราะว่าต่อกับปื้มแบบรู้จักกันตอนเพลงแรกเลยตั้งแต่เพลงขั้นกูเลยแล้วก็จนถึง จนถึงวันที่เลือก partner ก็เลือกปื้มมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะจริงๆจริงๆเหตุผลที่เลือกปื้มอ่ะเพราะว่า เราเราบอกแล้วว่าเราเห็นเราเห็นความสามารถในตัวเขาเคยสิ่งนี้ไม่รู้ว่าน่าจะมีคนเคยเห็นว่าเคยโพสต์ลงไปในทวิตด้วยอะไรอย่างนี้ว่าเออเขาแบบมีสิ่งที่เราเรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่ตรงนั้นที่มัน เออเขามีความกล้าในสิ่งทำสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่แม้แต่เรายังไม่กล้าทำหรืออะไรอย่างนี้เราก็เลยเห็นตรงนั้นแล้วเราก็ตัดสินใจเลือกเข้ามาส่วนในเรื่องของการชิปหรือว่าการจิ้นหรืออะไรเงี้ยคิดว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล <laughs> แล้วกันเพราะว่าต่อต่อรู้สึกว่า มันมันมีแต่ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้น เอ่อสิ่งสำคัญที่สุดน่าจะเป็นความสุข ของแต่ละคนมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราเราทำตรงนั้นแล้วเรามีความสุขก็ต่อก็มีความสุขกับทุกๆคนด้วยแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออมัน มันไม่ไม่ควรเป็นอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ต่อก็รับฟังนะครับก็ไม่ได้มีอะไรตรงนั้นส่วนส่วนเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เป็นเป็นความสัมพันธ์แบบ support กันเหมือนแบบที่พี่ต้าอู่ออฟโรดเป็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ฝากสนับสนุนปื้มด้วยนะครับ
อ่ะ เราจะยังไงกับใครดีคะ
ของเจลเอาจริงๆจะไม่มีคู่ ship ในรายการเลยนะแบบไม่มีคู่ ship เลยจริงๆ
จะมีผู้
แต่ว่าจะเป็นแบบเหมือนแบบที่เขาชงกันจะเป็นแบบเจลแต้มอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือเหมือนว่ามันเป็น
อ่า
feel แบบคือของเจลจะเป็น feel เหมือนแบบคือเรารู้จักมานานเราสนิทกันมานานแล้วครับผมเราก็คอย support ทุกทางแบบมารายการนี้ได้ก็เพราะแต้ม นะครับผมแบบหลายๆครั้งก็ก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบในรายการเงี้ยคะแนน up ขึ้นมาได้หรือแบบกลับขึ้นมาได้ก็เพราะแต้มเลือกเข้าแบบวัดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ใช่ผมไม่ feel แบบนั้นมากกว่าคือเจลไม่มีคู่ ship ในรายการเลยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีละตอนนี้จะมีละ
ใคร <laughs> ใช่ ไม่คือแล้วเวลาแล้วเวลาเหมือนแบบเหมือนแบบคนเรียกเอ่อ ship เจลแต้มอะไรเงี้ยคือเจลไม่รู้สึกอึดอัดหรืออะไรไม่ได้นะแค่เวลาฟังเราเป็นเพื่อนกันอะสนิทกันมากก็จะก็จะแบบ
จักรจี้
จั๊กจี้
ชิปปืน
ใช่มันก็จะแบบจั๊กจี้จั๊กจี้หน่อยๆใช่มันจะปื้นๆหน่อยๆใช่ไม่มาแล้วแต่ความใจคือเจลจริงๆอ่ะเจลไม่มีแทบไม่มีคู่
อ๋อก็คือลื่นใช่ไหมเจลลื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ship ในรายการเลย